อันนี้คือสูตรที่ลงตัวที่สุดแล้ว
ครับ
พี่ญาทดลองเมื่อวานนี้ยังไม่สำเร็จใช่ไหมแต่วันที่สองนี่คือสำเร็จเลย
ได้ ลงตัวเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้มันยังอ่อนไปไง
เกิน20 บาทหรือเปล่าครับพี่เนี่ย
อันนี้พี่ญาตักเยอะ
เยอะมาก
โอ้โหหมูโคตรเยอะเลย20 บาท ราคาครับ20 บาท
เยอะมากร้อน เยอะมากเลยนะคะ
ดีด้วยถูกด้วย กระบวยมาตรฐานเนี่ย
ครับดูไป
ใส่ซีอิ๊วขาวไปสองกระบวยแล้วตุ๋น พอน้ำเดือดใส่โครงลงไปใส่ซีอิ๊วขาวลงไปใส่กระเทียมลงไป3 นาที แล้วตุ๋นจนน้ำมันหวาน นะ แล้วคอยกรองอะไรนะที่เป็นฟองอ่ะออกทิ้งด้วย น้ำสต๊อกจะได้ใสนะใสแบบเนี้ย อันนี้คือหม้อ
ตอนนี้พี่ญากำลังทำน้ำราดหน้าหม้อใหม่นะคะ
สุดท้ายแล้วนะ
แต่ตอนนี้ลูกค้า
เนี่ย20 บาท
รอเยอะมาก
นี่คือ20 บาทนะครับ
อร่อยมาก ลูกค้ารอคิวนะ
20 บาท
เราจะทำหม้อที่6นะเนี้ย อันนี้เราสอนเลยแม่ ใส่น้ำสต๊อกลงไป
อ๋อ
นี่นะน้ำสต๊อกตักมาจากนู่นหม้อเบอร์36นะ เสร็จแล้วเดือดแล้วใส่อะไรแม่
พี่มาก่อนเอาไปเลยค่ะ
ตักไม่ทัน มายายก็จะสอน
ขายดีตักไม่ทันแล้วตอนนี้
ขายดีมากเลยค่ะ คนเยอะเต็มเลยพี่
พอน้ำเริ่มร้อนนะ ย้ายเดือด เดือดไม่ได้เลย
น้ำเดือด
พอน้ำเริ่มร้อน ใส่หมูลงไป นี่
ซีอิ๊ว หวาน
ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำหวานนะครับ
ซีอิ๊วหวานตาง่วนเชียง แม่ นี่ใส่แค่นี้ ใส่เพื่อให้สีน้ำของมันสวยไงนี่เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแม่
มันจะออกมาสวยงามนะ
นี่ใส่ลงไปแล้วสีมันก็จะเข้มกว่าเดิมไง แล้วหมูที่หมักไว้
นี่หมูนะครับ
หมูเราหมักข้ามคืนนะ
ข้ามคืนเลย
ใช่หมักข้ามคืนใส่ลงมา ใส่ประมาณสัก5 โลได้ไหมแม่5 โล หม้อนี้ประมาณ3 โลนะ3 โล3 โล
หมูสาม
อย่าให้เกิน5 โลอ่ะ
หมูนี่ใช้เป็นหมูส่วนไหนครับ
สันใน
สันในนะ
ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
คอก็ได้สันคอสันในได้หมด
ชามละ20 บาทเองค่ะ
แต่พี่ญามาสไลด์เองนะเนี้ย
นี่ข้างหลังร้านก็กำลังทำอยู่นะคะ
พี่ญามีเครื่องสไลด์นะ พี่ญาดูเลย
ลายบางเลยนะฮะ
สไลด์มันบางแล้วมันจะนุ่ม
บางเทียบเลย
นี่ดูเลย นี่เห็นไหมนะมันออกมาเลยปะ
ครับ
เราก็คนมันอย่าให้มันแบบว่าอย่าให้มันเป็นก้อนอ่ะ เสร็จแล้ว เราก็เปิดไฟเลยให้มันเดือด แป้งเท้ายายม่อมละลายน้ำ แล้วก็ไข่ไก่3 ฟองแม่ไปเอามาดูไข่ แป้งเท้ายายม่อมละลายให้ได้ประมาณนี้ นี่นะ ต้องดูไหมแป้งเท้ายายม่อมเป็นไง
เป็นไงครับ
แป้งเท้ายายม่อมอยู่ไหน ไปซื้อบอกเขาบอกว่าเอาแป้งเท้ายายม่อม
ครับ
ถุงละครึ่งโล ก็ละลายน้ำเข้า ให้มันได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวรอไข่3 ฟองใส่ไข่ด้วยนะ เห็นไหมสวยไหม
ไม่ต้องเดือด
ก็คือเรา มันร้อนเนี่ยมันก็คือน้ำมันสุกอยู่แล้วไงทุกอย่างมันสุกหมดแล้ว อย่าให้เดือดมากเดือดมากไม่ได้ต้องค่อยๆค่อยๆ นี่ไงโครงไก่สับประมาณนี้ ขายดีแน่นอนสูตรนี้เพราะมันเข้มข้น นี่แม่ดูตักขายไม่ทันนะ20 บาทยังไงใครก็กินนะ
<chuckles> นี่ค่ะ 20 บาทให้เยอะมาก
หยิบไปเลยหยิบไปเลย แล้วเครื่องปรุงนะเราให้ตักเองเลย ไหนละแม่ไปเอาไข่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เอาไข่มา อย่าไม่ต้องให้มันเดือดมากนะ
ไม่ต้องเดือดมากให้เราร้อนเฉย
ให้มันร้อนอ่ะเพราะมันสุกแล้ว ต้องใส่ไข่ด้วยนะในน้ำมันเนี้ย ถ้าไม่ใส่ไข่นะมันจะไม่อร่อยมันจะไม่ข้น
ไม่เป็น
ไข่3 ใบ เบอร์36ให้เกิน50ถ้วย ตีไป60 คนกินแล้วติดใจมากินใหม่ทุกคนเลย เอามาพี่
ขายดีมาก
แม่คนเลย แม่คนเลย
มาด้วยเหรอ
อันนี้คลิปนี้สอนน้ำซุปไว้ก่อน
สวัสดีครับ
คลิปหน้าจะสอนวิธีหมักหมูนะ พอเราจะใส่นี่แล้วมันเดือด เริ่มเดือดแล้วนะไง
เป็นแล้วครับ
เริ่มเดือดแล้ว ถ้ามันไม่เดือดแป้งมันเป็นอะไร จะเป็นก้อน
อ๋อถ้าไม่เดือดแป้งจะเป็นก้อน
มันจะไม่นวล
ครับ
ลองสีถ้าสีมันไม่ได้เราเพิ่มสีไปอีก เพิ่มสีด้วยซีอิ๊วดำ
ครับ ผิวดำบาดนะ
ได้ เนี่ย สีนี้ได้แล้วไหม ได้แล้ว นี่ไง นะคะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวดูลูกค้ารอ
โอ้ ขายดีครับขายดี
แม่ ขายดีอ่ะ อันนี้คือสูตรที่ลงตัวที่สุดแล้ว
ครับ
พี่ญาทดลองเมื่อวานนี้ยังไม่สำเร็จใช่ไหม
ได้ครับ
แต่วันที่สองนี่คือสำเร็จเลย
ลงตัวเลยนะ
เมื่อวานนี้มันยังอ่อนไปไง อันนี้คิดสูตรมาเพื่อให้สอนคนเลยจบเลยนะสูตรเนี้ย ใครไปทำขายก็สบายเลยผักที่ตลาดไทยถูกมาก ผักคะน้าเวลาถูกเนี่ยถุงละ50 บาทเอง5 โล แม่ได้แล้ว
ตอนนี้5 โล50 บาท
แม่ใส่เลยคน แม่ใส่เลยอย่าคน เวลาใส่แป้งคนนะ
ลงก่อน
ถ้าไม่คนแล้วมันเป็นก้อน ใส่เลย พอดีแล้วพอดีแล้ว เดี๋ยวเวลามันเย็นตัวมันจะข้นกว่านี้อีกไง เอามาตักเลย แม่ดูดิ ดูดิ ให้มันเดือดแล้วก็ตักขายได้เลย ไม่ใส่ตะกร้าละแม่ อันนี้เส้นเจ้านี่โอเค เอาได้แล้วได้แล้วมา เนี่ยเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ไม่เหนียวก็เติมไปดิเติมอีกถ้าไม่เหนียวเติมไปอีก
เดี๋ยวเพิ่มได้เลย
ไม่เหนียวก็คือเราดูเอาอ่ะ ไว้หมดเลยที่ ค่อยๆเติมทีละนิด เรายกขึ้นมาแล้วเราเทดูอย่างนี้ถ้าเราอยากให้มันข้นอีกเราก็เติมลงไปอีกเนาะ อันนี้เราใช้ความกะเอา นี่ไง ข้นได้อีกนะแม่ มา ค่อยๆเติม
โอเค
ถ้าเททีเดียวหมดมันจะบางทีมันเลยไปมันแก้ยาก เวลาใส่แป้งนะมาเร็วๆมาเร็วๆ แม่เบาไฟเลยได้แล้วเบาไฟเลยได้แล้ว อันนี้หม้อที่6ใช่ไหม
โหวันนี้หม้อที่หกแล้ว
อ๋อ
เจ็ดหม้อแล้ว
น้ำซุปหม้อเบอร์60เอามาทำได้ประมาณ7หม้อ7หม้อหม้อหนึ่งได้60ถ้วย6 7 42ได้420ถ้วย ถ้าคุณทำน้ำซุปหม้อเบอร์60คุณจะได้ราดหน้า420ถ้วย เป็นเงิน 8,400 บาท เฮ้ยลงทุนนิดเดียวเอง
ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เส้นกิโลแม่เส้นกิโล เส้น50 โล
เป็น 50 โล
โลละ25 บาทใช่ป่ะ โลละ25 บาทเราคำนวณกันไหม
ครับ
เอามาเอาไปเอาเครื่องคิดเลขมาเจ๊คำนวณให้ เดี๋ยวพี่ญาคำนวณเดี๋ยวนี้เลยว่าได้กำไรไหม ดูดิ ดูดิ พี่ใหญ่เขาขายกันเยอะนะ20 บาท 20 บาท
ค่ะ20
แม่ปิดแก๊สเลยไหม เอาไหม
ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะคะ
ตักเยอะไปเกิน20 บาทหรือเปล่าครับพี่เนี่ย
อันนี้พี่ยาตักเยอะ
พี่เยอะมาก
20ค่ะ
โอ้โหหมูโคตรเยอะเลย20 บาท
ถ้าคนไหนอยากได้โครงไก่ก็บอกได้
ครับ ไปซื้อที่ไหนได้ครับโครงไก่เนี่ย
เขาบอกว่าไงนะไม่ต้องเยอะมาก
อ่าโอ้โหบอกว่ามันต้องเยอะมากด้วย
อ่า
เอาก็ที่ตุ๊กไปถ่ายไง
อ๋อ butcher แล้ว
butcher ไก่สด
ครับผม
โครงไก่โลละ12 บาท
ครับผมโอ้ถูกใจร้านนี้เนาะ
เออและอะไรให้โครงไก่ลูกค้าชอบนะ
ครับ อันนี้
แต่
ไม่มีโครงไก่อ๋อมีอยู่
เราต้องหั่นแบบนี้นะอย่าไปหั่นชิ้นใหญ่
ค่ะ
เนี่ย
มีเส้นเดียวค่ะ
นี่มีโครงไก่ด้วย
โครงไก่ด้วยนะ
มีเส้นเดียวมีแต่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่นะคะคุณยาย
อ๋อเดี๋ยวเราใส่ชามนะคะ
นี่เลยเส้นนะ
แล้วเครื่องปรุงนะให้มันเห็นกระมังเครื่องปรุง
โอ้โห อลังการมากเลยครับ
มันการ
อลังการจริง
เดี๋ยวค่อยขึ้นไป
เส้นวันนี้50 โล
ครับ
ผักวันนี้พี่ยาซื้อมา20
ให้ยายหน่อย
โล
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เส้น50 โลผัก20 โล กิโลแม่วันนี้ใส่ไป
เห็นไหมเห็นไหม
ประมาณ
ไม่อยาก
ขอ
สายแกง
หมูเมื่อวาน
ขอ
ไตปลาไม่มีเหรอคะ
นะ หมูเหลือกิโล
ขอดาราหน่อยดิดาราหน่อยขอดาราหน่อยหน้ากล้องหน่อย
เอาออกมาแค่20 โลหมู
เหรอ
ใส่ไม่หมดนะ
เส้นหมี่ไม่มีนะ
แต่ยังไม่หมดนะแต่ถ้าเป็นพี่ยาใส่ โครงไก่กิโลนะ
มีพี่ยามีน้ำจิ้มไหม
อะไร
ไอ้น้ำจิ้มไอ้ของไอ้เมษาที่
คะ
น้ำจิ้มคลุกอ่ะคลุกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ของหมี่คุกไงที่เราทำอ่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำแหละไอ้นี่เราให้
มีคลุกอ่ะ ไม่เห็นมันโฆษณาอยู่
เนี่ยโครงไก่
ไม่ทราบ
เราตักให้เขาไป
ไอ้นะแป๊บเดียวนะคะคุณ20 บาทค่ะจับได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ยัง ไอสิไป
อ่ะพี่ยาคิดเครื่องปรุงให้นะคิดแบบแพงๆ500 บาท คิดแบบแพงๆให้นะคือพี่ยาคิดได้แล้วแบบแพงๆเครื่องหมักหมู เครื่องเอามาปรุงน้ำสต๊อกพี่ยาคิดให้500 บาทจริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอกแต่คิดให้มันแพงเข้าไว้ แก๊ส300
จ้า
ไม่ถึงหรอก เวอร์วังนะเนี่ย กระเบียดนิ้วเลยนะ ยังได้กำไร 3,000 เลย นะ นี่
เยอะมาก 20 บาทได้เลยนะคะ
20 บาทเอาไหมคะ
20 บาทค่ะพี่ราดหน้าจ้าราดหน้าหมู
มาเร็วมา
จ้าพี่
มีเส้นเดียวเส้นใหญ่
เนี่ยพี่ญาก็ตักอย่างเงี้ย
บาท
เยอะเกิน
ขอบคุณค่ะพี่ให้ลูกค้าก่อน
เยอะเกินราคาครับ
เยอะมาก
บาท
เยอะมากเลยนะคะ
ด้วยด้วย
ชิมน้ำก่อน แค่น้ำก็อร่อยแล้ว ปรุงแค่ของผมจะปรุงแค่พริกเดียว เพราะว่าผมไม่ทานรสจัด
อ๋อ ไม่ชอบรสจัด
อร่อยแล้ว อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงเยอะ เดี๋ยวลองชิมเส้นก่อน เส้นนี้เพิ่งมาใช่ไหมครับ
เส้นนี้มาวันแรก ขายในโรงงานพี่ญา
เส้นเหนียวนุ่ม ไม่แข็ง อร่อย อร่อยมาก กรอบ
เอานี่อ่ะพี่ญาติเนี่ย
20 บาทค่ะลูกค้า ถ้วยเดียว เครื่องปรุงด้านนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ